คือแบบว่าของเยอะมากน้ำเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้คือเตรียมส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันราคาเป็นมิตรมาก อา
อืม เอ เอ Life เขาใช้เครื่องกรองแบบชุดใหญ่มากจัดเต็มมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเครื่อง อาร์ โอ ถึง สี่สิบแปด คิว อยากทำธุรกิจผลิตน้ำแบบนี้
ค่ะ
ทำยากไหมคะคะเราอยู่กับคุณหมวยนะคะ ที่ เอ เอ Life ค่ะ เป็นโรงงานผลิตน้ำดื่ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พนักงาน
ขอบคุณคุณหมวยมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เลือกใช้กิจวิศวกรรมให้มาดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนสารกรองทำไมถึงเลือกใช้บริษัทเราคะ
ค่ะ อืม อืม เพราะว่า เอ่อ เราอะก็คือต้อง ต้องการ อ่า ความที่เป็น <tsk> มีคุณภาพมาตรฐานนะคะซึ่งเราก็เป็นลูกค้ากันมา
ค่ะ อ๋อเป็นลูกค้ารุ่น่ป๊าป๊าหนูนะคะมาอย่างยาวนานน่าจะหลายสิบปีแล้วเนาะ
ประมาณ ใช ใช่แล้วๆ ยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราโรงงานก็คือตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อา ใช่ แล้ว แล้วคือว่าใช้ของกิจวิศวกรรมมาตลอด
อ
อา ดื้วยความที่เป็นมืออาชีพ
ม
งานเป็นระบบ มีทีมช่างที่มีคุณภาพ อ่า คือทำให้เราอะได้ผลิตน้ำที่มีคุณภาพออกมา
อ่า
เพื่อที่จะไปจำหน่าย
ค่ะ
อ่า กับทางในส่วนของโรงงาน เพราะว่าของเราอะก็จะดีลในส่วนของโรงงานที่อยู่ในส่วนอุตสาหกรรม
ค่ะ อ๋อดีลกับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆอยู่แล้ว
โรจนะ ก็คือ
แล้วเราก็ต้องส่งน้ำไปที่นั่น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อา ก็คือเราก็จะจัดส่ง
อ่า
เราก็คือจะต้องมีในส่วนของ คอนแท็กต์
ค่ะ
อ่า โรงงานใหญ่ๆ
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่องราคาของกิจวิศวกรรมเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ราคา อือ เป็นมิตรมาก อา
อืม
ราคาดีถูกใจ แล้วก็คือถ้าเทียบกับคุณภาพแล้ว ก็คือว่าคุ้มค่ามากค่ะ อาใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลือกกิจวิศวกรรมค่ะ
ค่ะ ขอบ
วันนี้เราขอเข้าไปชมโรงงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะ ได้อาโอค่ะ
ตามกันไปเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องผลิตน้ำดื่มนะคะซึ่งตรงนี้จะต้องเป็นคุณภาพน้ำที่ดีมากๆเลยและวันนี้ก็คือคุณหมวยเลือกใช้กิจวิศวกรรมในการล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนสารกรองนะคะให้คุณภาพน้ำที่เนี่ยคือดีมากๆ
ใช่ อืม อืม
ที่นี่เป็นน้ำประปาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงแล้วก็ก็คืออาจจะใสแล้วก็สีอาจจะไม่ได้เยอะแต่กลิ่นแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเราต้องการทำน้ำที่คุณภาพดีมากๆ
อา ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าค่ะจะบอกมาว่า เฮ้ย น้ำของเรา เอ เอ ไลท์ ตรงเนี้ย ก็คือรสชาติอะ
ค่ะ
ก็คือแบบ <tsk> มันโอเค ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรา
ค่ะ
เราก็บอกได้เลยว่า เอ่อ เราใช้ของที่ คุ ของกิจวิศวกรรมที่มีคุณภาพถึงได้ผลิตน้ำที่ออกมาได้ดีอา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่
เอ เอ Life เขาใช้เครื่องกรองแบบชุดใหญ่มากจัดเต็มมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเครื่อง อาร์ โอ ถึง สี่สิบแปด คิว ก็เป็นเครื่อง อาร์ โอ ที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้ช่างข้างในทำงานอยู่ เราให้ช่างทำงานกันไปก่อนเนาะ
อา ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องบรรจุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันพอเราล้างถังอะไรแล้วเรียบร้อยสะอาดก็คือก็
อ๋อ ค่ะ โอ้มาตามรางอันนี้เลย
ใช่ค่ะ ถังแล้วก็ขวดก็คือจะมาตามรางตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำที่ ผ่าน อาร์ โอ มาแล้วใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของการฆ่าเชื้อ ด้วย ยู วี
อุ้ยใช้สองตัวเลยเนาะแล้วตัวใหญ่ด้วยนะคะก็ถือว่าน้ำที่นี่คือมีความบริสุทธิ์สะอาดมาก
อ่า ใช่ค่ะ อืม ค่ะพอพอบรรจุเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ไปตามสายพานแล้วก็จัดเตรียมเพื่อที่จะ ส่งโรงงาน อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องบรรจุขวดนะคะ ตัวนี้ขวดแล้วก็จะเป็นถัง ก็คือน้ำก็จะออกมาให้เรา
ๆอ๋อคือแบ่งอย่างอย่างอันนี้ก็จะเป็นบรรจุถังอันนั้นเป็นบรรจุขวดอ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นถัง ใช่ ขวดใช่ค่ะ ถังก็จะเลื่อนไปตามรางตัวนั้น
ค่ะ คือแบบว่าของเยอะมากน้ำเยอะมากเลยค่ะตรงนี้คือเตรียมส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือว่าแต่ละวันเนี่ยต่อเราก็จะต้องเตรียมไว้เพื่อตอนเช้านะคะ เพราะว่าเราก็คือจะจะเตรียมส่งในส่วนของลูกค้าที่อยู่ในสวนอุตสาหกรรมใช่ตามโรงงานใช่
อื้อหื อ
ค่ะ
เลิศมากเลยงานเยอะเงินเยอะเลยนะคะที่นี่
<laughs>
ถ้าเผื่อใครที่แบบว่ากำลังมองหาว่าแบบอยากทำธุรกิจผลิตน้ำแบบเนี้ยทำยากไหมคะ
ค่ะ ทำยากไหมเออไม่ยากค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องรู้ในส่วนของขั้นตอน แล้วก็รู้ในส่วนของวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาผลิตน้ำที่มีคุณภาพได้อ่าจ้ะ
ค่ะ อืมก็ใครอยากได้ก็จริงๆติดต่อกิจวิศวกรรมก็ได้ใช่ไหม
นี้ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใครที่อยากจะแบบว่ามารับน้ำที่นี่อยู่ละแวกแถวแถว
ค่ะ พระนคร
อุทัย
อ๋อได้อุทัยคันหาม
ใช่ไหมคะอุทัย คันหาวังน้อย
อ่าได้ค่ะ ก็คือ
แล้วก็ ในละแวกโซนพระนครศรีอยุธยาทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ก็คือน้ำดื่มนะคะ เอ เอ Life ของเรานะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ในส่วนของน้ำดื่มที่มีคุณภาพนะคะ ในส่วนของการบริการของเราก็มีการจัดส่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาก็ย่อมเยาค่ะ
สุดยอดเลยค่ะน้ำคุณภาพดีราคาพิเศษที่สำคัญคนขายสวยด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
นะ
ค่ะ